ทัศนคติคำว่าขวัญของพระอาจารย์ ไม่ใช่คำอื่นคำไกลและไม่ใช่คำใหม่เลย แปลว่าสติคำว่าขวัญนี่คือสติ สติก็คือดึงสติกลับคืนมา กลับมาสู่สิ่งที่ถูกต้อง กลับมาสู่พื้นฐานที่ถูกต้อง คือกลับมา reset ใหม่ เพราะในการเดินทางหรือการเราไม่รู้ว่าเราเจอเหตุการณ์เจอสถานอะไรมันสับสนไปหมด ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันสับสนไปหมดมันทำอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ได้ไม่ถูกไม่รู้จะจับอะไรโอเค เรียกขวัญกลับคืนมา เราจะมักเห็นว่าสูตรขวัญหนุ่มสาวสูตรขวัญควายสูตรขวัญนั่นก็คือกลับมาสู่การเริ่มต้นนับใหม่ๆบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญนะขวัญกุมารอ่อนชื่นซอยโสภาขออัญเชิญฝูงเทพยาพยดาตนผู้องอาจตนรักษาถ้วยลาดมูนิกรให้ลงมาซอยอ่อนว่อนขวัญอ่อนหน่อยขวัญหลานไปตกหล่นอยู่พงไพ่กะให้นำเอากลับขึ้นมาว่ามาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้าย่าได้เดินดงป่ากว้างขวัญเจ้าย่าได้ไปเที่ยวเมืองผีขวัญจะไปอยู่ไหนเนี่ยเขาจะเรียกมาที่คิดว่ามันไปต่างๆเนี่ยแล้วในขณะที่อยู่ในพิธีเนี่ยมันก็จะเป็นการสมาธิเป็นการตั้งสติใหม่แล้วก็จะมีการผูกแขนผูกแขนก็หมายถึงว่าผูกเอาขวัญไว้นะในลักษณะของการผูกแต่ทีนี้มันก็จะเกี่ยวกับด้ายเอ้ยทำไมต้องใช้ด้ายสีขาวด้ายสีขาวก็เปรียบเสมือนสะดือของอาจยชนหรือว่าสะดือของพ่อแม่สะดือที่ขาวบริสุทธิ์นะแล้วทำไมด้ายถึงมีเก้าในด้ายเนี่ยทำไมจึงมีเก้าเส้นเพราะเก้าเส้นมันแสดงถึงมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง